สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสหยานยนต์รัตนาธิเบศร์นะคะคลิปนี้นะคะมาแนะนำนะคะรถกระบะราคาไม่แพงนะคะคุณผู้ชมราคาไม่แพงรับได้แน่นอนนะคะเป็นปี 2021 นะคะเป็นรถฟอร์ดเนาะตัวนี้นะคะจะเป็นฟอร์ดหัวเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะ 2.2 ตัว XL หัวเดียวนะเป็นเกียร์ธรรมดาสีบรอนเทานะคะ 2.2 ตัว XL นะใครที่หารถกระบะหัวเดียวนะคะไว้ใช้งานนะรถสวยสภาพดีนะคะมาดูคันนี้น้องฟอร์ดของเราได้นะคะ Ford Ranger นะนี่สวยมากนะคะไว้บรรทุกนะบรรทุกนะคะคุณผู้ชมสวยมากๆนะคะปี 21 เองนะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะราคาไม่แพงแน่นอนนะคะหลัก3นะคะคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะมา เดี๋ยวมาดูนะคะ นี่เลย อ่ะ ตัวนี้นะคะ นี่ สำหรับนะคะเลขไมล์นะคันนี้นะคะจะวิ่งมาอยู่ที่ประมาณ 16,000 นะคะ 16,000 โลนะคะคุณผู้ชมนี่ตัวนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะเป็นเกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะสำหรับเบาะนะคะน้องเขานะตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะสีดำเลยนะคะเบาะหนังสีดำนะหัวเดียวนะคะนี่สวยมากนะคะคุณผู้ชมตัวนี้ นี่นะคะคุณผู้ชมคะสำหรับกระจกของน้องเขาเนาะตัวนี้จะเป็นตัวปรับอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมคะนี่ตัวปรับนะคุณผู้ชมตัวนี้ใครที่หาอยู่นะคะสีบอลเทานะคะ21เนาะอย่างไม่วิ่งมาอยู่ที่ประมาณ 10,000 นะคะคันนี้นะ นี่ให้ดูเลยนะคะอีกฝั่งหนึ่งไม่ช้ำแอร์แบ็กเนาะครบนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่กระจกไฟฟ้านะคะฟังได้วิทยุเนาะ ตัวนี้เบาะเขาเป็นเบาะหนังด้วยนะคะดูแลรักษาง่ายแน่นอนนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดนะนี่เลย สวยนะคะคุณผู้ชมคันนี้ใครได้ไปนะราคาไม่แพง 2.2 เดี๋ยวมาเปิดห้องเครื่องให้ นี่ ไมล์วิ่งมา 16,000 นะมาเปิดห้องเครื่องให้ดูนะ ตัวนี้นะนี่เลย อ่ะนี่เลยใส่โช้คมาด้วยเนาะฟอร์ดตัวนี้นะคะ 2.2 ตัว XL เกียร์ธรรมดานะคะเดิมๆนะคะสภาพห้องเครื่องเดิมๆเลยนะคะรถนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะไม่แท้นะระบุในสัญญาชัดเจนนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเนาะคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าคนไหนสนใจนะแวะเข้ามาหาเราได้หรือว่าโทรเข้ามาได้ 0818209774 นะคะคุณเล็กนะคุณเมธีนั่นเองนะคะโทรเข้ามาหาเราได้นะคะคุณผู้ชมค่ะฝากไว้ด้วยนะราคาเพียง 379,000 บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ